ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับพบกับผม zenoniations กับ World of Tanks ในช่วงของอย่างนี้ก็ได้เลยนะฮะ เป็นช่วงของ ARL 44 ของคุณ nopfc หนึ่งศูนย์หนึ่ง จากแคลน TH-ND นะฮะ ก็เป็น M ของ ARL 44 ที่ ถือว่าเป็นรถถังที่ เจาะเกราะดีมากนะฮะสามารถทำ damage ได้แม้กระทั่ง tier แปด เจอ tier ที่สูงที่สุด ที่จะเจอได้ อัตราเจาะเกราะสูงมากก็เกราะหน้าที่ เอาเรื่องนะครับผมเกราะหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบมมนะครับส่วนเกราะป้อมปืนนี่แค่หนึ่งร้อยมมซึ่งก็หมายความว่า tier หกเจอกันก็เจาะเข้าได้ เริ่มต้นเกมครับผมเป็นอันนี้เป็นแมตช์ชิงธงใช่ไหม คือเป็นการชิง cap ฐานนะครับเขาเรียกว่าเป็นการ แมตช์จู่โจมอ่ะเออแต่ว่า ต้อง cap ให้ชนะ โดยมีธงโดยมีฐานอยู่แค่ฐานเดียวนะต้องชิงกัน cap จะได้นะครับแล้วก็อีกอย่างนึงคือ แมตช์นี้ เวลา cap จะใช้เวลานานกว่าประมาณสองเท่านะครับ เพราะฉะนั้นการแย่งเป็นอะไรที่ น่ากลัวอยู่เหมือนกันคือเป็นความท้าทายแบบหนึ่ง นะครับส่วน เริ่มต้นเกมเรา ฝั่งตะวันตกครับ รถถังหนัก แล้วก็ทีมอีกเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเข้าประจำ จุดตะวันตกซุ่มรอเลยครับซุ่มยิงรอเลย ส่วนฝั่งตะวันออกนั้นมีอยู่สามคันสี่คัน มี tier ห้า tier หก ฝั่งเราเฝ้า sniper ก่อนนะฮะมี เอ สามสี่สาม วิ่งไปวิ่งไป scout นำหน้าแล้ว ก็ สำหรับห้อง tier เจ็ดในห้องนี้นะฮะก็คือว่ามีแต่รถถังที่เน้นการ sniper ซะมากกว่าการ บุกล้วนมาแล้วครับ Tiger Heavy Tank โอ อี เอ็กซ์ สามคันนะฮะฝั่งศัตรู ต้องรีบหาจุดยิงให้ได้ อันนี้เราเราลงยิงกันได้แล้วครับฝั่งเรารู้สึกจะได้เปรียบ ส่วน ARL ที่ไป scout เมื่อกี้เริ่มจะจุดหมด คุณนพยังหาเป้าไม่ได้ยิง เข้าเกราะด้านล่างนะฮะของ ไอ เอส เข้าด้วย ปืนจอดดีจริงๆครับขนาดแฉลบเอ่อทำเอียงมุมเกราะ แผ่นล่างก็ยังเข้านะฮะ ตอนนี้ ไอ เอส ยังหลบมุมอยู่นะฮะ เราต้องหาช่องยิงให้ได้ครับผมมาแล้วครับไทเกอร์ แต่ของเราไทเกอร์ข้างหลังเป็น top ข้างหน้าเป็นสต็อกอยู่เลยนะฮะ เดี๋ยวเป้าแล้วครับ เรียบร้อย ดีใจกันนะขนาดเลยเดียว แต่ฝั่งเราก็โดนเก็บไปสามแล้วนะเพิ่งเราเพิ่งได้คิวแรกนี่นัดที่สองไม่โดนครับ ไปติดหน้าผานะฮะเนื่องจากว่า ช่องมันแคบมาก ถ้าโดนก็จะดีมากเลย ตอนนี้เราเล็ง โอ อี เอ็กซ์ แล้วก็เอาโดนยิงครับโดนยิงตีตะขาบโดย Heavy Tank เก็บ โอ อี เอ็กซ์ Experimental ที ห้า ได้แล้วครับ อย่างเดียวเรายิงจากช่องแคบเหมือนเดิม เข้าไหม เข้าครับลอดช่องพอดีเลย ยอด จะยิง โอ อี ฮะจากไหล โอ้โหโดนด้วย โอ้โหโดนด้วย รู้สึกโดนเหลี่ยมด้วยนะเมื่อกี้ อ๋อมาแล้วครับ ระเบิดอย่างนี้ เอฟ วี สามศูนย์สี่ แน่นอน มาแล้ว เดินหน้าเหมือนจะบุกนะฮะแต่ติด <laughs> ต้องเน้นยิงระยะไกลโอ้โหยอด Heavy Tank อ๋อโดนยิงโดนยิงโดนยิง โดนยิงจากด้าน ด้านหน้าเรายิง ด้านด้านหน้าเขายิงเราไม่เข้าแต่ว่าด้านข้างเราโดนยิงนะไม่รู้ใครยิงจากไหนน่าจะเป็น ฝั่งเหนือฝั่งเหนือ เข้ามา แต่ทางนี้เราก็ดันรถถังหนักอยู่นะครับมีทั้ง โอ อี และก็ไทเกอร์ หนึ่งครับ ซึ่งถือว่าตอนนี้เราได้เปรียบเยอะมากในฝั่งตะวันตก ส่วนฝั่งตะวันออกตอนนี้แล้วก็ทางธงเราโดน cap อยู่นะครับผมสองคันหนึ่งคันหนึ่งคัน นี่เรากำลังจะเข้าล้อมไทเกอร์หนึ่งคันเดียวนะฮะ ส่วนข้างหน้าเรา ทีมของเราก็มี เจอเป้าเลยครับ เราโดนยิงสวนก่อนเมื่อกี้ฮะตั้งตัวไม่ทันเพราะว่าตัวเรายาว ต้องยิงจากช่องเล็กๆก่อนโดนเอาเรายิงได้แล้วยิงได้แล้ว ตัวเรายาวครับเวลาเดินเดินหน้าหันข้างเนี่ยเราจะโดนยิงตีตะขาบก่อน โดนตีตะขาบรอบที่สามนะครับ <laughs> ช่องนี้เรายิงไม่เข้าเพราะช่องมันเล็กมากเหมือนกัน โอ้โชคดีครับโยนยิงเฉพาะตีตะขาบเดี๋ยวเพื่อนก็มาช่วย แหมเรียบร้อย ตอนนี้ฐานเราโดนแคปอยู่ฮะหกสิบสี่เข้าไปแล้ว เราต้องรีบเข้า reset เอ็ม วี สามศูนย์สี่บุกแนวหน้าเลยครับโอ้โหใจกล้ามาก ฐานโดนเหยียบแล้วเรียบร้อยนะฮะหยุดการ cap แล้วก็โอ้โหการ cap ลดแล้วคะแนน cap ฐานลดแล้วฮะ ทำ damage ได้นั่นเอง นั่นก็หมายความว่าเราจะมีโอกาส เข้า cap ต่อได้เหมือนกันอะไรยิกยักยัก อ๋อ ที หกสิบเจ็ดนะฮะยิงไม่โดนนะผม ที หกสิบเจ็ดถือว่าแสบเหมือนกันนะครับเพราะว่าความเร็วสูงมากโอ้ยโดนยิงโดนเคาะโดนเคาะ โดนเคาะจากไหน damage น้อยนี้ครับน่าจะ สู้แปดห้าหรือเปล่า มาแล้ว ที หกสิบเจ็ดตัวแสบ พยายามจะหนีฮะ snapshot โอ้ยสองร้อยแปด โดนด้วยครับ เป้ายังหุบไม่สนิทนะฮะแต่ว่าโดนด้วย ที่หกสิบเจ็ดพยายามป่วนนะฮะ เท่าที่สังเกต พยายามจะเล่นหน้าและหลัง เจอเป้าแล้วฮะ เป้าแคบฮะแลบไม่โดนนะเพราะแอบอยู่หลังบ้านอ๋อไทเกอร์หนึ่งเอาไปแล้ว ตอนนี้ได้สามคันแล้วเราสามารถคิวได้สามคันแล้ว แต่ว่าค่าแค่สามคีสามสี่คัน เอ็ม ก็แตกได้เลยได้ครับ ถ้า damage สูงพอนะ วี เค สามพันหนึ่ง H นะฮะ สามพันหนึ่งหรือสาม สามพันหนึ่งนะฮะ tier ห้า tier ห้า อ๋อยิงไม่ทัน รู้ทันแต่นะโอ้โหฝ่ายฝ่ายเราโดนเก็บ จะสูสีแล้วครับจะสูสีแล้ว สิบต่อเก้าครับ ถือว่าสูสีเหมือนกันฝั่งเราก็มี ที่เก็บได้สามคนก็มีไทเกอร์ โอ อี แล้วก็ ARL ของเรานะของคุณ nopfc หนึ่งศูนย์หนึ่ง ตอนนี้สตูดิโอสี่คันนะครับเป็น tier ห้าแล้วก็ tier หกซึ่ง ความได้เปรียบอยู่ที่เราแล้วเพราะว่า cap ฐานยิง ติดซากครับติดซากยิงไม่ได้ โดนยิงครับโดนยิง จากด้านข้าง จากด้านข้างมีแต่ซูแปดห้าครับที่อยู่ตรงนั้น เราต้องเก็บเชอร์แมนให้ได้อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเหลือเจ็ดสิบแล้วครับเลือดเหลือน้อยกว่าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมั้งเนี่ย โออีเก็บไปก่อนนะฮะ เก็บเชอร์แมนสามได้ก่อนตอนนี้ ARL ของเราเหนื่อยแล้วครับ เลือดเหลือน้อยมากเลย เลือดเหลือน้อยมาก มาแล้วซูแปดห้า เอส ยู แปดสิบห้าครับ ผมไม่แน่ใจว่าปืน top หรือสต็อกเพราะว่ายิง ARL ไม่เข้า แต่ดูทรงแล้วมันน่าจะปืน top นะ เมื่อกี้ยิงด้านข้าง ARL เข้าไปหนึ่งหนึ่งนัดนะฮะ เป็นรูโบเลย ถ้าปะทะข้างหน้าถ้าดวงซวยจริง ARL จะโดนเก็บภายในนัดเดียวโดยซูแปดสิบห้าฮะ แต่ตอนนี้จะเก็บได้ไหมโอ้ยยิงแล้วโอ้ เอฟ วี สวนมาด้วยฮะ เอฟ วี F มี เอฟ วี สามสี่ยิงมาด้วย ซูแปดอ๋อยิงไม่เข้า สบายครับสบาย ยิงไม่เข้าอีกรอบ เราเก็บได้ฮะแถมร่างกระสุนแตกด้วยครับ เลือดเก้าสิบสามเอง เนี่ยครับ เอฟ วี สามศูนย์สี่ที่คอยยิงมาเมื่อกี้ หลบหลังเขาไปแล้วเนี่ยฮะวิธีกระสุน เก็บได้สี่แล้วเรามาแล้วพี่ใหญ่มาแล้วหนีไปไหน หนี แหมไม่ทัน อย่างนี้ต้องตามมา ต้องเก็บให้ได้แสบมากทำให้แสบมาก ชอบตัดต่อยิงยิงใส่เพื่อนเราอย่างนี้ต้องเก็บ ไม่ได้ละ โผล่มาแล้วครับผม เอฟ วี ได้ไหมไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ครับต้องรออีกนัดหนึ่ง โหลดประมาณ เก้าหรือแปดวินี่แหละจำไม่ได้ นัดได้ไหมอ๋อไม่ผ่านไม่ผ่าน โอ้เรียบร้อยโดนไทเกอร์ตัดหน้าไปก่อนนะ โอ้ คิวได้สี่คันนะผม แต่ เอ็ม แตกไงต้องมาดูกัน นะครับเรามาดูสรุปผล การรบของ ARL สี่สิบสี่ ของคุณ nopfc หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะฮะก็อย่างที่เห็นครับ M แตก <laughs> ซึ่งยิงได้ไม่ถึงหกคันเลยก็แตกได้นะครับ ที่หลักๆที่คือได้นี่ก็คือเนื่องจาก damage ที่เยอะนะครับผมดู ยิงได้นัดละคันนะครับ คันละนัดสองนัดนะครับ ไม่เกินสามต่อคัน แต่ก็ยิงได้หลายคันนะครับผมยิงโดนหลายคันเลย ก็ได้กับเหรียญกำแพงเหล็กนะฮะ เพราะว่าโดนยิงเด้งไป หลายรอบเหมือนกันจากซูแปดห้า Heavy Tank Tiger หนึ่งก็ยิงเด้งนะครับ แล้วก็ไท พี สามสี่นัดหนึ่งที่ยิงเด้งเข้ามา แล้วก็ เหรียญสปาร์ตันนะฮะก็คือรอดตายโดยเลือดเหลือน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ คือเหลือ เจ็ดสิบนะฮะจาก จากแปดร้อย ถือว่าน้อยเลือดเหลือน้อยมากแต่ก็รอดมาได้นะครับผม ส่วน เหรียญยิบย่อยนะครับก็มีเหรียญนักเลงนะฮะทำ damage ได้ทำความเสียหายแก่ชิ้นส่วนภายในนะฮะ หัดเทวะคือสู้กับสี่คัน รางแตกครับทางแรงรางส่วนของซูแปดห้าแตกหรือเลือดเหลือน้อยก็แตกเลยแล้วก็จอมด้วนมี นักสู้ใช่ไหมแล้วก็ยิงหวังผลนะฮะ ก็มาดูที่ ผลอ่า ARL สี่สิบสี่ ทำ damage ทั้งหมด สองพันสามร้อยหกสิบสี่ นะครับ kill ไปเจ็ดคันแต่ค่าประสบการณ์ หนึ่งพันสองร้อย ฮะ ถือว่าเยอะที่สุดในห้องนะครับผมในห้องนี้แล้วก็ ถือว่าเป็น ค่าประสบการณ์มาตรฐานในการได้ M เลยทีเดียว แล้วก็ตรงนี้ครับ ที่จะผมจะให้ดูเลยก็คือ อัตราการเจาะเกราะนะครับยิงเข้า ยี่สิบสอง นัด แล้วก็โดน สิบสอง นัดและเข้า สิบสอง นัดคือไม่มีนัดไหนที่เจาะไม่เข้านะฮะ ส่วนอีกสิบนัดที่ยิงไม่ได้นี่ก็คือรู้สึกจะติดกำแพงติดเป้านู่นนี่นั่นนะ ก็ยิงยิงไม่โดนเป้าหมายครับแต่ถ้าโดนก็คือเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำความเสียหายได้ สองพันสามร้อยหกสิบสี่ นะฮะและถูกยิง สิบห้า ครั้งนะครับโดย เจาะเกราะเข้าไปหกนัดแล้วก็ยิงไม่เข้าอีกเก้านัด damage ที่กันได้หกร้อยห้าสิบนี่นั่น ระยะเวลาการรบเก้านาทีส่วนเงินครับ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ ถ้วนเหลือหักลบอะไรทั้งหมดก็เหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะฮะแล้วก็ค่าประสบการณ์สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ครับดิบๆเลย แล้วก็มีโบนัสจากกำลังสำรองกำลังสำรองส่วนตัวอีกสามร้อย รวมกันก็คือ สองพันแปดร้อยยี่สิบ นะครับถือว่าเยอะ เยอะนะครับการได้ M มันก็ต้องวัดจากค่าประสบการณ์ดิบๆนะครับผมก็คือตรง receive ตรงนี้ ก็คือได้ได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย ถ้วนเลยทีเดียวก็ถือว่าเยอะแล้วก็ผ่านเกณฑ์ของการได้ M หรือที่เรียกว่า Ace Tanker นี่นะครับ ครับผมแล้วก็นี่คือเป็น replay ของคุณ nopfc หนึ่งศูนย์หนึ่ง จากแคลน TH-ND ในรถ ARL สี่สิบสี่ รถถังหนักของฝรั่งเศส tier หกนะครับที่ได้ชื่อว่า เจาะเกราะดีที่สุดในบรรดา tier หกรถถังหนักเลยทีเดียว ก็ไม่มีปัญหาเรื่องเจาะเกราะเลยครับ ถ้าเจอ tier แปดนี่ก็เจาะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนแล้วก็ สไตล์การเล่นก็คงจะเป็นแนว ไม่เชิง sniper นะครับเป็นเชิงยิงช่วยสนับสนุนเพราะว่า เกราะเราบางมากแล้วก็ เกราะกบมันในเกราะด้านข้างกับด้านหลังบางมากบางผิดปกติแล้วก็มีเกราะด้านหน้าที่ว่าทนใช้ได้ใน tier เดียวกัน ส่วนเกราะป้อมปืนนี่ไว้ใจไม่ได้ครับผมอาจจะโดนเจาะบ่อยมาก นะ แล้วผมเห็นที่ส่วนมากก็คือถูกยิงจากป้อมมากกว่าตัวนะเขารู้จุดอ่อนกันเยอะแล้วนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง replay ที่อย่างนี้ก็ได้เหรออย่างนี้ ยิงไม่ถึงหกคันอย่างนี้ก็ได้ M ด้วยนะครับเนื่องจากได้ damage ที่สูงนั่นเองก็คือยิงต่อเนื่องนะฮะยิงเข้าทุกนัด โดนทุกนัดเข้าทุกนัดครับผมก็ฝากกันไว้ที่นี้ครับผม แล้วก็สำหรับใครที่สนใจจะส่ง replay ในตอนอย่างนี้ก็ได้เหรอก็ส่งมาได้ครับที่ zenoniation at gmail dot com นะฮะ ส่งกันเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับผมก็ผมจะเก็บสะสมไว้ทุกสัปดาห์ทุกสัปดาห์ แต่ถ้าได้เยอะเยอะๆหน่อยผมอาจจะรวมไปแบบเป็น คลิปหนึ่งอาจจะมี สองสาม ตอนสำคัญจะได้ยาวๆเลยนะครับ ส่วน stream ครับผมจะจัดทุกวันอาทิตย์ช่วงเช้าตรู่เลยนะเพราะว่า ช่วงบ่ายนี่เล่นไม่ได้ <laughs> ติดธุระนะครับผมก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับพบกับผม zenoniation ในช่วงหน้าช่วงคลิปหน้าจะมีอะไรให้ติดตามชมนั้นก็คอยติดตามชมกันนะครับผม แล้วก็ฝาก subscribe กันด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ออกมา อาจจะมีอะไรที่แตกต่างนอกจากว่ารีวิว ทั้งตอนแบบนี้ก็ได้เหรอ stream นะครับผมติดตามกันได้ครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวลากันแหละ บ๊ายบาย